เอกสารสำหรับขอรับเงินสงเคราะห์ กรณีอสมเสียชีวิตทายาทจะต้องส่งเอกสารอะไรบ้างค่ะ พบกับป้าปออีกแล้วนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ถ้าเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสมค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาบอกว่า ถ้าอสมเสียชีวิตนะคะทายาทจะต้องส่งเอกสารอะไรบ้าง ก็จะมีเอกสารอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือเอกสารของผู้เสียชีวิต แล้วก็เอกสารของทายาทค่ะสำหรับเอกสารของผู้เสียชีวิตก็จะมีอยู่สี่อย่างนะคะ อันแรกก็คือสำเนาใบมรณบัตรค่ะ อันที่สองก็คือสำเนาบัตรประชาชนของผู้เสียชีวิตนะคะ อันที่สามก็คือสำเนาทะเบียนบ้านที่ประทับคำว่าตายลงในชื่อของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ อันที่สี่ก็คือหนังสือนำส่งจากรพสตค่ะ ส่วนของทายาทก็จะมีอยู่สี่อย่างเหมือนกันนะคะ อันที่หนึ่งก็คือใบคำขอรับเงินสงเคราะห์นะคะ อันนี้เขียนใบเดียวสำหรับทายาททุกคนให้ลงชื่อด้วยกันในใบเดียวนี้เลยนะคะ อันที่สองก็คือสำเนาบัตรประชาชนของทายาทแต่ละคนนะคะ อันที่สามก็คือสำเนาทะเบียนบ้านของทายาทแต่ละคน อันที่สี่ก็คือสำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารของแต่ละคนค่ะ ถ้ามีทายาทกี่คนก็ใส่มาตามจำนวนเลยนะคะ อย่างละหนึ่งแผ่นนะคะ มีกี่คนก็เอามาคนละชุดเลยค่ะสำหรับเอกสารขอรับเงินสงเคราะห์นะคะ อันนี้คือใบปะหน้าของรพสตที่จะส่งนะคะ ก็จะเป็นเรื่องขอส่งเอกสารเพื่อรับเงินสงเคราะห์ก็เรียนนายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขแห่งประเทศไทย ด้วยอสมคนนี้ที่อยู่นี่นะคะเลขประชาชนเบอร์นี้ เป็นอสมที่ปฏิบัติงานที่หน่วยบริการของเจ้าหน้าที่ผู้ออกใบนะคะ ได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ด้วยสาเหตุอะไร แล้วก็วรรคต่อมาก็จะบอกว่าอสมรายนี้เป็นสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทย จึงขอส่งเอกสารมาเพื่อขอรับเงินสงเคราะห์ จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ แล้วก็ลงชื่อหัวหน้ารพสตหรือเจ้าหน้าที่รพสตนั้นนะคะ แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อของผู้เซ็นรับรองตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็แนบเอกสารอย่างที่ป้าปอว่า แล้วก็ส่งไปที่สมาคมค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข้อมูลเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ